สวัสดีค่ะ วันนี้มันจะรีวิวการทำคั่วกลิ้งง่ายๆนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือใบมะกรูดค่ะ เรานำใบมะกรูดนะคะ มาล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อจะนำมาหั่นซอยสำหรับใส่ในคั่วกลิ้งของเราค่ะ เราก็เลือกใบแต่ละใบนะคะ คลี่ล้างให้สะอาดสะอาดเลยค่ะ เตรียมมีดและเขียงให้พร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาหั่นใบมะกรูดนะคะ ก็นำมาเรียงกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นครั้งแรกนะคะ ที่มันจะเป็นก้านทิ้งไปก่อนค่ะ นอกนั้นเราก็หั่นซอย ให้เล็กๆนะคะ เวลาเราทานเนี่ยเราจะได้ทานเขาเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพื่อนๆก็หั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะคะ แบบนี้เลย และนี่คือวัตถุดิบของวันนี้ค่ะ มีคั่วกลิ้งนะคะ ที่เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปค่ะ เป็นผงหมูสับนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยเมื่อกี้นี้ค่ะ เราก็จะเทน้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ให้กระทะร้อนนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมหมูสับนะคะ ประมาณหนึ่งซองนี่จะใช้หมูสับประมาณสักสองขีดนะคะ ก็เอาหมูสับเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปให้เขาสุกอยู่ในน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ คั่วไปคั่วมานะคะ พอหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมผงคั่วกลิ้งเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆตักนะคะ หนึ่งซองใช้หมดเลยค่ะ ใช้กับหมูประมาณสองขีดนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เทลงไปได้เลยค่ะ เป็นผงๆอย่างเงี้ยแหละ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วกับหมูที่อยู่ในกระทะนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำเติมนะคะ เพื่อไม่ให้หมูนั้นน่ะแห้งจนติดกระทะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ปรุงรสชาติอะไรเลยเนี่ย มันก็จะได้รสชาติเผ็ด แล้วก็พอดีเลยนะคะ แต่เผอิญว่ามันเป็นคนชอบหวาน ก็เลยเติมน้ำตาลไปหน่อยนึง ก็จะทำให้สีเนี่ยผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่าทุกครั้งคั่วกลิ้งอ่ะก็จะมีสีออกเหลืองๆเลย แต่พอมันเริ่มใส่น้ำตาลไปอ่ะ มันก็จะเป็นสีดำๆหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยกินเผ็ดอะค่ะ ถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ย เคยทำแล้วมันก็จะเผ็ดไปนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็โรยใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยเนี่ยค่ะ เอาไปคลุกเคล้าให้ทั่วเลย ตอนนี้หอมมากๆเลยค่ะ น่ากินเลย พอใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ก็จะทำให้หมูเนี่ยมันมีสีดำนิดนึงเพราะว่ามันไหม้อะค่ะ นะคะ เราก็ใส่ ใบ มะกรูดที่หั่นฝอยนะคะ คือหั่นไว้เยอะมากนะคะ อีกสักรอบนึงนะคะ แล้วก็เอาไปผัดอีกรอบนึงค่ะ สีตอนนี้เริ่มจะผิดเพี้ยนนะคะ ผลที่ออกมามันก็จะมีสีที่ดำนิดนึงนะคะ แต่ว่าหวานอร่อยดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบเผ็ด ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ มันทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ